โอเคเรามาต่อที่ขึ้น31ด้วยบทบาทการเป็น <laughs> เป็นนาฬิกาสีทอง เอ้ยเดี๋ยวจะตายแล้วแป๊บนึง ไม่ได้ เดี๋ยว เปลี่ยนบทบาทก่อนเป็นบทบาทก่อน เป็นบทบาทเป็นอะไรวะ เป็นอะไรตัวอะไรเดีย ตัวอะไรได้บ้างเนี่ยเหรียญวัฒนาการไม่มีเลย character เดี๋ยวบทบาทเป็นมังกรฟ้าก่อนได้ไหม เดี๋ยวหามังกรฟ้านึง มังกรฟ้าอยู่ไหนวะ เดี๋ยวมังกรฟ้าหาย โอเคเป็นมังกรฟ้าเดี๋ยวอยู่ไหนนี่ไงมาปุ๊บตายโอเค เดี๋ยว ขอคืนร่างเป็นมังกรฟ้าก่อน นี่แน่ มังกรฟ้าพี่ก็โหดเหมือนกัน นี่ คิดว่าไม่มีอะไรกันเหรอเจอกันหน่อยเดี๋ยวไปรุ่น อันเนี้ยตัวถาวรเลยล่ะ ฟาร์มกันงามงดเลยบอกให้อันนี้มา ไม่ได้กลัวใครอยู่แล้ว มา ตีแน่ตี ปึ๊บ ปล่อยแบบ double ขึ้น120,000แล้วครับทุกคนกำลังอยู่กับพี่โอใน overhead ครับ ตอนนี้800,000 เอ้ย860,000แล้วครับสำหรับ เหรียญทอง ขึ้นที่32ก็ไม่ง่ายนะบอกให้มันก็ไม่ง่าย เต็มที่ ตอนนี้ของเรามันเกมน่าจะสุดปอกแล้วเนี่ย โอ้ย เรียกว่าตึงมากตอนนี้ อุ้ย มา จัดให้ ศัตรูลดลงแบบพรวดพลาดตอนนี้ แต่ว่ามังกรฟ้าก็เป็นตัวละคร character ที่แข็งแกร่งนะ แต่เก็บของโคตรยากเลยมันลอยนะมันลอยเป็นกระสืออะไรเนี่ย มันก็เลยกะยากนิดนึงต้องอย่างนี้ นี่เฮ้ยแต่มันก็บินเร็วอยู่นะ นี่แน่มา โอ้โหตอนนี้860,000แล้วว่ะ ขึ้นโคตรไวโคตรดีอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะหาไม่เอาของมาใช้ เดี๋ยวเสียของมา ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว มาเลยดีกว่า มา ไอซ์แลนด์ เต็มที่ครับ อยู่ตรงนั้นกันใช่ไหมโอเคมา วอสวัตซอใช่ไหมสี่ใบเลื่อยใช่ไหมมา แช่แข็งไปซะ งดงาม งดงามตามใบเถามาไอซ์แลนด์ต่อ การว่าแถว ว้ายเยอะจริงไหม โอ้ยมีตามตูดมาด้วยอะไรวะเนี่ย มา โอ้หนัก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  นี่ไงหนักหนักหนักเจอหนัก อุ้ยแหลกเลย อะ ประมวลผลกราฟิกโคตรโหดอะตอนเนี้ย มาดิวะ มาสิมา มา โหดมาก โหดมากอะ เนี่ยพอขึ้น30ขึ้นมานะโหดจัดเลยตอนเนี้ย มา ยอดว่ะ ตอนนี้ไม่รู้จะพูดไงเลย เรียกว่าตึงจัดตึงเปรี้ย เดี๋ยวก่อนเก็บหัวใจไว้ก่อน ไม่มีหมออ่ะอยากใช้หมออ่ะไอ้ที่ก็ตามมาเหลือเกินว่ะ ไม่แน่ การเลดล็อกเก็ตใช่ไหม มา บึ้มบัมบึ้มบัม เฮ้ยโคตรเยอะ เยอะมากเยอะจัด มา สี่ สภาพนี้นะ มาดูมันหนมนะ จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมก่อนสิ โคตรเยอะเลยตัว100 กว่าตัว100 กว่าตัวกันเหรอ โอ้เยอะยังเยอะยังเยอะ ตอนนี้ ฟาร์มที่เด้งเด้งแบบ เด้งมาก เด้งกันคือปิงปองเลย เก็บได้ไหมเนี่ย เก็บก่อนเก็บก่อนเสียของเสียของตัวมันหายไป ตัวมันหายไป โอ้เยอะที่เป่ง อย่างเยอะ โอ้โหเยอะมาก โอเค เก็บกันแบบไฟบวกมากอันนี้ โอ้เด้ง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  เด้งกระจุยครับตอนนี้870,000นะครับทุกคน ไม่ธรรมดา870,000แล้ววะโอ้ยนั้นปล่อยตัวเป็นไฟแล้ว เพราะคุณตัวเป็นไฟตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ไฟไหม้ เรามันสายน้ำแข็งด้วยเราไม่ถูกกัน โอ้ย เยอะไปไหม เยอะไปไหมก่อนเอ้ยโอ้ขอบคุณมากครับพี่ชายไม่น่าโทษเลยแต่ว่าอย่างนี้พอปูอ่ะ พอปูอ่ะ อ้าวบูเกิดไปก็ไม่ดีว่ะ เอ้ยโอ้ย ตีแดง โอ้ โคตรเยอะ มาดิบ้านกูแหลกเลยอะเอฟเฟกต์ตะการตามาก มา ตีแน่เสาน้ำแข็ง วันนี้ปล่อยตัวเป็นไฟแล้วเนี่ย อะไรของเขาเนี่ย โอ้ ถือว่าใช้ได้มา โอ้ตอนนี้ปล่อยแบบเละเทะ บึ้มแบบ มาเติมเลือดหน่อยครับพี่น้องนี่แน่ ด่านว่าแจ๋วไม่ต้องรอหัวใจแล้วครับตอนนี้ มา เก็บของก่อนเก็บงานก่อน เอาให้เกลี้ยงศัตรูเหลือ3ไม่เป็นไรรอก่อน ว้าว โคตรเยอะ มาเลยครับ หยุดเวลาให้ด้วยโคตรเท่เลยว่ะ ตัวช่วยโคตรดีอ่ะ บอกให้88แล้วโอ้โห ขึ้นอย่างไว ตัวเลขขึ้นไวมากครับตอนนี้ มาชนว่ะ มาชนมังกรหรือไง คิดเปลี่ยนคิดใหม่นะน้องเอ๋ย ตอนนี้พี่มีหมอมาด้วยร่วมแจมในทีม เพราะฉะนั้น ไม่ห่วงแล้วเรื่องเลือดถึงไหนถึงกันอยู่แล้ว ขอเก็บของฟาร์มก่อนตอนนี้ โอ้ย ตายว่ะ ไม่ห่วงแล้วเลือดเท่าไหร่เท่ากัน ลดได้ไม่เป็นไร นี่เนี่ยเติมได้ลดได้ก็เติมได้เรามีหมอประจำสอบภูมิครับแค่สนามตรงนี้ ปั๊บ จัดไปครับนี่แน่ โอ้ ยอดขึ้น36แล้วว่ะ เฮ้ยหมอเดี๋ยวหมออย่าเพิ่งปิดคลินิกอย่าเพิ่งปิดคลินิกอย่าเพิ่งปิดคลินิกขอหน่อยไม่ได้เหรอวะไม่ได้วะ ไม่หมอปิดคลินิกแล้วก่อน โอ้ย เดี๋ยวฟาร์มของครับฟาร์มกระจุยกระจาย ตัวช่วยหายยังวะ เอาตัวช่วยมาก่อนแป๊บนึง เครื่องบิน160ปล่อยพร้อมกันเลยได้ไหมเนี่ย ปัง อีแน่ ดันไปซะ เจ้า เต็มเต็ม เข้มเข้มเต็มเต็มเข้มเข้มมันบอกเลย หมอไปไหนเนี่ยหมอหาย หมอหายวะ หมออยู่ไหนต้องการหมออยู่นู่นวะ ขอด้วยโอเคเลือดก็เยอะอยู่ ดีมาก อย่างนี้สิจ้าตัวเอง อย่างนี้ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วถ้ามาทรงนี้นะบอกเลย มาไอซ์แลนด์ พุ่งเรียบร้อยฮะ ร่วงหมด สุดยอด มา ไอ้ซอมบี้โยนดอกทีละ500ครับมาเลยดีกว่า เก็บร่วง อุ้ยอะไรมาเนี่ยสายเขียว ขอต้อนรับสายเขียว เอาไว้อย่างนี้พอมีลุ้นว่ะ พอมีลุ้นครับ เอาละครับพอมีลุ้นว่ะ อาจจะเป็นไปได้อันนี้อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้มาไอซ์แลนด์สยายปีก ตี โจมตีมันซะ โอ้เยอะเว้ย อาจจะพ่นไฟ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะ ว้าว ปากอะไรวะท่าอะไรวะเนี่ย ทำโหดขนาดนั้นวะ โหดไปนะตัวเองเดี๋ยวกระโดดลอยได้หมอหายแล้วตอนนี้หมอไปไหนแล้วไม่รู้ตอนนี้ของก่อน ช่วยเหลือตัวเองนะตอนนี้ โอ้ยหมออยู่นู่นหมออยู่นู่น 90เดี๋ยววะ ประเด็นคือเรื่องเวลาละตอนนี้เรื่องเวลาละ เอ้ยเราพลาดกับเรื่องเวลามาหลายรอบแล้วตอนนี้ ต้องรีบจัดการวะ กูดาวไม่ไหววะ เอาอัดไว้ อัด มา ยอมแลกเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เวลาน้อยกว่า ประตูเหลือ50กว่า แต่มันต้องฟาร์มบ้างอ่ะ ยิงอย่างเดียวก็ไม่ได้ด้วยดิ แต่ถ้าเกิดฟาร์มอย่างเดียวไม่ยิงก็ไม่ได้เวลาไม่พอ มาดีกว่า มา เลยมาเลย โอ้ยโคตรเยอะเลยอ่ะ คืนนี้มารุมมาต้มมากเอาวะ มา double จัดให้ double อีกทีนึง ดอกละพัน แบบนี้นะครับผมของหวานนะฮะ มา ประตูเหลือ6ไหววะ ไหวนะ ประตูเหลือ5แล้วดีมากเหลือ2แล้วมา ยับ จัดให้ยับนี่ มา อุ้ยเผาผลาญ ประตูเหลือ1ว่ะ เวลา40 50 เรียบร้อยศูนย์แล้ว โคตรเหนื่อย ไหวกันไหมเนี่ยพักพวก double ไอ้ดอกเล็ก200ดอกใหญ่1,000ครับ อย่างกับขายพวงมาลัยตอนนี้ โคตรเจ็บ อยากได้ double ตลอดเวลา อยากได้ double อยากได้ double ตลอดเวลา มีโจมตีแบบเต็มคอครับตอนนี้ ดีมากช่วยกัน อยู่ใกล้ๆฉันแล้วฉันก็ภูมิใจเดี๋ยวก่อนขอหา double ก่อน มา กูดาวเมื่อไหร่จัดหมดตอนนี้ ดอกละ500 1,000เอาหมดตอนนี้เก็บเล็กเก็บน้อย เก็บเล็กเก็บน้อยครับตอนนี้ โดนว่ะอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวหมอหมอนึง ขอหน่อย ขอหมอนิดนึง เฮ้ย หมอเยอะว่ะหมอเยอะว่ะหมอไปไหนเนี่ยหมอตุยปะเนี่ย มา โอ้ยหมออยู่นู้นมาหมออยู่ไกลยังเลยวะ หมออยู่ไกลยังเลย มาหมอ 8แล้ววะ ดีมากหมอโอเค อย่างนี้แหละแจ๋ว อยากได้แบบ double น่ะได้ไหมหมอ มีใครช่วยเพิ่ม damage ได้ไหมวะ ไม่มี item เพิ่ม damage เลยครับหมอ หมอครับโหอะไรเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะ มากับหมอ หมออะไรวะเนี่ยไม่ไหวแล้ว นิวเคลียร์ดีกว่าเรียกนิวเคลียร์มาเดี๋ยวนี้เพิ่มให้ แรกเกิด จะตายเอาเด็ก โอ้โหก็เยอะ มา มา โอ้หมอช่วยได้ไหมหมออยู่ไหนวะ ผัดกันบ้างดิวะ กูจะตายแล้วเนี่ย โอ้โอเคเฮ้ยหมออยู่นู่นโอ้โหหมออยู่ไกลอีกแล้วหมออยู่คนไกลเลยโอ้ไปหาหมอหาหมอไม่ทันหมอปิด คลินิกปิดนะฮะ ไม่ไรมีหัวใจเล็กๆก็ยังได้อยู่บ้าง ก็ยังถือว่าโอเค คืนที่38ว่ะ มาภารกิจเสร็จสมบูรณ์มาเริ่มต้นกันเลยแบบนี้เอาผ่านทั้งหมดเอาให้เรียบเนียน หมอใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพวกคลินิกปิดเอาอีกแล้ว หมอคลินิกปิดว่ะ เดี๋ยวต้องตามหมอแล้วตอนนี้ หมอไปไหน หมอใจเย็น หมอช่วยกูด้วยโอ้โหหมอมังกรเด้งแล้ววะหมอ โอ้ดีมากหมอ นี่แหละอยู่ใกล้ๆอย่างนี้แหละถือว่าแจ๋ว มาสิวะ มีหมอแล้วเฮ้ยหมอประจำตัว ขนาดหมอนี่ ยังนั่นเลยเลือดยังไม่เต็มเลยเนี่ย เดี๋ยว ขอ double ได้ไหม มี double ให้บ้างมั้ยเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไปไม่ได้แล้ว ลุยไปอีหมอ double ด้วยตอนนี้ double แล้วก็สบายใจ พี่อยู่ด้วยผมก็อุ่นใจอะพี่ มา ดีกว่า ไป ทำทุกอย่างเป็น double หมด39แล้วเว้ยเฮ้ย จะพูดอะไร22ดีมากหมอมาทันเวลา การก็โอ้อะไรวะเนี่ย8ว่ะ ไม่ออกก็บอกอะไร เยอะมาก ไม่รอดละตอนนี้ มายอม สวัสดีหมอ นี่ใช่หมอดีมากหมอ ตีเนี่ย ก่อนมาช่วยแล้วครับ ดีมากหมอ แต่ขอ double ก่อน ถ้า double ได้จะดีมาก โอ้โหเยอะว่ะ มันเยอะเยอะมากเยอะจัดเยอะจริง เยอะจริงอะไรจริงตอนนี้ เยอะเยอะมากเยอะมากตอนนี้ หมอตอนนี้เลือดผมเต็มแล้ว ผมจะมี double เพิ่มเอาล่ะ ขึ้น40ว่ะ มาเลยดีกว่า นี่แน่ คือบอสนั่นเองครับทุกคน เจอกับมังกรหน่อยไงนะ นี่แน่ ว้า มี double ไหมไม่มี double ผมไม่อยากเลยเพราะคุณ มาหมอ เต็มไปหมอ ไอ้ตัด cut loss บอกได้เลย cut loss ครับหมอ อะไรเนี่ย นี่รอแบบนั้นเลยนะ รอ cooldown ปุ๊บกดทันที เอาละครับอ่ะกดอีก จัดให้หมด กดต่อคิวโอเค ให้แบบเต็มคาราเบลตอนนี้ ให้ด้วยความเต็มใจ เยอะจริง มีอะไรเนี่ย Missile Overlord Toilet ก็มี โอ้วะทำไมศัตรูเยอะจังวะ มา เยอะก็ไม่กลัว เลือดเต็มที่ครับ บอกเลย ดักมันไม่ให้มันหนี เอาชีวิตเข้าแลกครับตอนนี้ เอาชีวิตเข้าแลก จัดไปหมด cooldown ปุ๊บกดต่อเลยเป็นไงล่ะ กดต่อด้วย double โคตรโหด สองท่าในเวลาเดียว ว้าว สองท่าในเวลาเดียวครับตอนนี้โอ้โหฟันมาเลยไม่ไรพี่มีหมอ เอาพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ มาเลยระเบิดตุ้มตามมาเลยมา มาเลยว่ะ ร่วงไปซะ ร่วงว่า นี่แน่ ตายซะ ตายยัง ไอ้นี่อยู่ไหนวะอีกตัวนึง อยู่นู้นใช่ไหมมา ตายซะแก ร่วงไปซะตีแน่ เอาละโอเค ประมาณนี้คืนที่40ผ่านไปแล้วมาลุ้นกันต่อใน EP หน้าแล้วกันนะครับว่าจะไปยังไง จะรอดไป EP หน้าโอเคคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม subscribe ที่ผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ